มาเจอใครที่ศาลมุกดาหารนะคะนี่นะคะ
เตรียมพร้อมเต็มที่นะคะ
เจอแม่ดานะคะ เจอแม่ดา เจอใครหลายคนนะคะ ที่นี่กันเนาะ
สอนสวัสดีค่ะ
นี่นะคะ โอ้ โอ้
จ้าสวัสดีสวัสดีโอ้ช่างดำหายแล้วเหรอ
โอ้มาเจอช่างดำพอดีนะคะ วันนี้
หายแล้วเนาะ สามสาว
อ่า
มามามา
หายแล้วโอเคกินแล้ว
นี่นะคะ
มาน้ำเย็นนี่
กินแล้ว โอ้โหตำถั่วไปจะแซ่บใช่นี่
มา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  ตำถั่วตำถั่ว
โอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
พี่แดงอยู่ไหนเลยพี่แดงอยู่จอบค่อยค่อยจะกิน
นี่นะคะมาเจอป้าคำใสนะคะ
มามามา
พี่แดงค่อยจะกินข้าวอีกแล้ว
มามาปาน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
เห็นนะคะมาดามแล้วก็เห็น
คุณอิสรานะคะสวัสดีค่ะคุณอิสรา
มาเห็น
จ้า
จ้าจ้าจ้ากินค่ะ
มามานี่เห็น
กิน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 
โอเคค่ะ
นี่นะคะเราก็มาเจออ้าว
นี่กระบะค่ะสวัสดีนะคะ
เห็นมาดามโอ้ยตั้มตุ้ยตุ้ยตุ้ยแล้วมาดามจับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณ นัท ไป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 
ไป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 
ขึ้นรถเลยขึ้นสามล้อเครื่องโอ้ย
รื้อฟื้นความหลังอีกแล้ว
นี้นะคะ
ไม่ได้เคยขี่สามล้อ
นึกว่าใครนะคะพ่อเปามาเปลี่ยนอาชีพเป็น
นี่นะคะ เราก็มา
อ่า โอ้เปลี่ยนอาชีพเป็น
เจอ กินข้าวกินปลากันนะคะเนาะขอบคุณเช่นกันนะคะ
โชเฟอร์ขับสามล้อแล้วนะคะ ตอนนี้รอให้คนเหมามาสั้นโอ้ย
มาถึงศาลมุกดาหารแล้วนะคะ อืมทำกับข้าวนะคะ มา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 ค่ะ มาถึงกินข้าวแวะกินข้าวข้างทางมาแล้วเนาะเรา
เราก็กินข้าวมาแล้ว
กินข้าวข้าง
จ้างกล้องไว้ถ่ายละบอก
อ่าแต่ก็น่าอร่อยจังเลย
อืมจะกินบ่
ข้าวก็มีไปกินดู
เจ้ากินไหมนี่ข้าวค่อยก็มี
ข้างล่างเขาก็ถ่ายอย่างนี้
อืม
ถ่ายเนาะ
ผู้ใดอยากกินข้าวใหม่มาเด้อ
เฮ้ยมีข้าวใหม่อีกด้วยอุ้ยขอกินข้าวใหม่ก่อน
อืม
อ๋อใส่ใส่ใส่ข้าวใหม่
มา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 
อันนี้บอกข้าวใหม่นะ
ไม่ก็คือเขา
อ่ะ
เก่าได้สามปี
พ่อเปาจะพาไป
ข้าวใหม่นี่นะคะข้าวใหม่นะคะ
มีมันไม่หอม
ข้าวใหม่ป้าคำใส
นั่นนี่ แต่ว่ามันมัน
จ้า
มันแสน้ำพัดมันมีหนันน่ะนะมัน
อืมนี่นะคะ
มีหนาวนะแม่เนาะ
มาฝั่งทางนี้กันนะคะ
แซ่บแซ่บ
ฝั่งทางนี้นะคะลูกลุงไปแล้วนะ
ทีมทนาย
พี่นะเคยเห็นอยู่
ทีมทนายเพิ่มอีกประมาณสี่ห้าคน
โอ
เคยเห็นอ้ยู่พี่คนหนึ่งนะ
ลุงเข้ามาแล้วเนาะ
เหรอ
แต่ก่อนมามาแรกๆนะเอาอันนี้
เอาดิ เอาป้าฝากมาให้
ลุงเข้ามาแล้วนะคะ
ยังคือฝากมาให้ข่อยรู้
ตู้แล้วเนาะ
ฝากให้เจ้าละมั้งละหามาให้ข่อย
ไม่ ให้นู้นนี้ผมบอก
นะคะลุงก็ถึงแล้ว
เขาชื่อนุฟองฟอร์ด
นี่มีนี่ไงทนายสงกรานต์ลงมาแล้วนี่
ลุงลงมาแล้วนะคะ ออกมาจากรถตู้แล้วเนาะ
เห็นไหมเห็นไหม ทีมทนายมาเพิ่มอีก
อืม
งานมาเพิ่มอีกบ่
ทีมทนายมาเพิ่มบ่
มาเพิ่ม เยอะเลยอ่ะประมาณประมาณสี่ห้าคน
โอ้
โอ้โหเยอะจริงๆเดินเข้าไปแล้วนะคะ
อ่ะ
ทีมทนายมาเยอะเนอะวันนี้เนาะ
อ๋อไม่ใช่คนนั้น
อ่ะป้า
อ่ะไปแล้วรถ ลุง
ป้าก็ลงแล้วก็ขึ้น
ไปแล้วนะครับ นี่คือทีมทนายของป้าแตน
ขึ้นไปแล้ว
นะครับผม
นี่ก็
โอเคนะครับ ผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ
โอ้ทำไมครบเร็วจังล่ะ
ครับ โอ้ยเขาถ่ายไว้เนาะ
เหรอโอ้
ขึ้นไปแล้วนะคะ
ขึ้นไปแล้วนะคะ
ผมจะได้ไปไปย้ายรถให้ลุงไหมนี่ เดี๋ยวดูก่อนนะ ลุงมีที่จอดไหม ถ้าลุงไม่มีที่จอดผมก็ต้องไปย้ายให้ลุง
ลุงออกมาอ๋อ
ขึ้นไปนู่นแล้ว
หาที่จอดเนาะไม่รู้
ไปหาที่จอดรถ วนไปแล้ว
วนไปนะคะ หาที่จอดนะคะ
อ๋อมีที่จอดแล้วมีแล้ว มีแล้วนะครับ มี จอดแล้ว มีที่จอดแล้วครับ วันนี้เป็นวันนัดสืบพยานวันนี้ เป็นวันวันแรก วันแรกของเดือนเนาะ เป็นวันแรก
วันแรกของ
วันที่
ของเดือน
เดือนนัดนัดรอบนี้
สิบเอ็ด
แล้วก็วันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้อีกวัน
ค่ะ
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็ว่างนะครับ แต่ในว่างไปจนถึงวันที่
ที่สิบ
สิบหก
แปดบอก
ว่างไปถึงวันที่ไหนอีกลุงจิม
อ่า ว่างไปถึงวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวดูดูดู
เขาบอกว่าสิบแปด ฟ้าแดง
ดู ดูไอ้ปฏิทินก่อนนะ
ลุงพันธุ์ก็มาแล้วลุงพันธุ์กินข้าว
อ่า
ครับสวัสดีครับผม
นี่นะคะ
พาลุงจิมกินข้าว
อ๋อสิบสิบเจ็ดมาอีกทีหนึ่ง
สิบเจ็ดมาอีกทีหนึ่ง
นั่นแหละ
สิบสิบเจ็ด
ก็ว่าสิบเจ็ดสิบแปด
สิบ มันสิบเอ็ดสิบสอง
สิบเอ็ดสิบสอง
และสิบเจ็ดมาอีกทีหนึ่ง
นี่นะคะบอสใหญ่นะคะนี่อ้าว
เจ็ดมามาวันเดียว
รูปหล่อก็มาแล้ว
มา
สิบเจ็ดสิบแปดบ่
มาอีก มาอีกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
อ้าว รูปหล่อ
อ๋อ
เก้า
รูปหล่อมา
เดือนนี้บอกคะเดือนนี้บอก
ยี่ ยี่สี่ยี่ห้า
นี่นะคะ
โอ้เยอะแท้
ยี่หก
ของเดือนนี้หรือเดือนหน้าต่อไป
เดือนนี้ครับเดือนนี้
เดือนนี้แหละ
โอ้เดือนนี้มาเยอะเนาะ
นี่นะคะ
มาสามรอบ
รอบมาสามรอบ เดินหน้าอีกเนาะโอ้ย คงจะหลายวันอยู่
คงจะต้องเที่ยวมากันบ่อยๆเนาะ หน้าศาลมาเจอกันที่หน้าศาลมุกดาหารไม่ใช่นัดเจอที่อำเภอ
เอ้าใครมาใครมา อืม โอ้โห
กินมาแล้วเหรอ
นี่นะคะน้องจิโกนะคะมากินข้าวด้วยกัน อืม อ้าวพอเห็นเขากินเห็นเขากินข้าวแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ที่
อาหารเด็ก
ได้ไงแล้วเนาะ
เจอกันที่ร้านข้างทางแล้วนะคะน้องไอซ์แล้วก็
มาต่อยเนี่ย
มาวงนี้ค่ะ
มึงแม่กระติบข่าวเพิ่นเอาให้นะนี่
นี่นะคะ กับตัน
บักไงแกง
แล้วก็กินด้วยกันนะคะ นี่เราก็เลาะๆและๆอยู่นะคะว่านะคะวงนี้ก็จะกินข้าวนะคะวงนี้ก็กินข้าวนะคะ เราก็มาเยอะอยู่อืมนี่นะคะมาฝั่งนี้ก็จะมีนะคะอ้าวบ่าวนกนะคะบ่าวนกก็มาแล้วนะคะ แล้วก็มีนะคะฝั่งนี้ก็จะมี โอ้แอดบัตนะคะแอดบัตก็มาแล้วอืมสวัสดีนะคะมาเจอกันหลายคนหลายท่านเนาะ มาฝั่งนี้ก็จะมีแม่พี่สาวปานแม่เบน
สวัสดีค่ะแม่บุญทิน
สวัสดีค่ะมาถึงแล้วนะคะ
สวยเลยนะนี่
วันนี้มาเลย
สวยผิดปกติเลยนะนี่ ผิดปกติแล้ว สวยผิดปกติเลยนะนี่ สวยสวยนะคะ
อ๋อ มี
เฮ้เขาแบกอะไรมาช่างพงแบกอะไรมาไปดูก่อน
โอ้ แบกอะไรเอาเอาเอาช่างพงแบก แบกเหมือนจะหนักเนาะ
แบกกระลุมอะไรมา
กระลุมกระลังเหมือนจะหนักนะคะนี่นะคะเราก็มา
เดี๋ยวเราก็ตามไปดูนะคะ
จุ่มจุ่มกันแล้วนะคะ ก็มีอะไรกันมานะคะเอาไปไปไป ข้ามข้ามข้าม นี่นะคะ เราก็มาถึง มาถึงศาลมุกดาหารแล้ว
สิบกว่า
สิบกว่าถุงนะครับ
ทางน้องก็กำลังจะกินข้าวนะคะ
ใช่ แบ่งสมบัติเมื่อวาน แบกนี่
เดี๋ยวแบกไปเก็บก่อน
ไป
ตันก็จะเอานี้ไว้เลี้ยง
แบกอะไร
ก๋วยเตี๋ยวเรือรถแล้วก็ก๋วยจั๊บอุบลทีม
แบกไปแล้วนะคะ
อร่อยนะคะ
พี่อดิศรนะดูช่างดังก่อน
โอเคเดี๋ยวมากินด้วย ได้ได้ได้ เดี๋ยวไปดูกล้องเดี๋ยวมากินข้าวกับแม่น้องมาต่อยนะกำลังหิวข้าวนะ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี วงนี้เขาก็
เอาสอบถามน้องไอ้หน่อย หลังจาก มาให้กำลังใจลุงแล้วน้องไอ้จะเดินทางไปที่จำปาดงไหม
นี่นะคะเราก็มาถึงศาลมุกดาหารแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะวงนี้กำลังกินข้าวนะคะมีน้อง
ถ้าเขาไปแล้วคนที่นาเขาจะเอาไปไว้
พี่โกแล้วก็ช่างพงนะคะแล้วก็มีน้องไอซ์แล้วแม่มาต่อยนะคะ อ้าวกิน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  มีอยู่ กับข้าวเราก็มีอยู่กับข้าว กระติบข้าวก็มีเพียบมากินเลย นี่นะคะ ช่างพงกำลัง
ยังข้าวอยู่ครับ
กินข้าวกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ